คือไข้ขึ้นสูงมาก ต้องสู้ชีวิต หมอบอกว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองอักเสบ แล้วป๊าป๊าก็บอกว่าน่าจะเป็นต่อมน้ำลายอักเสบ เรื่องมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก่อนก็คือทำ ซี ที สแกน ฉีดสีที่เจ็บมากทำให้เราโล่งใจว่าโอเคมะเร็งเนี่ยเราไม่เป็นแน่นอน
หลังจากที่หญิงแย้นนทพร อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง มีอาการหน้าบวมจนต้อง admit เข้าโรงพยาบาล หลายคนก็บอกว่าเธอเป็นต่อมน้ำลายอักเสบ บางคนก็มองว่าเธอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง โดยหญิงแย้เองก็รีบเข้าไปหาคุณหมอ ให้วินิจฉัยว่าแท้จริงเธอเป็นอะไรกันแน่ โดยเบื้องต้นคุณหมอบอกว่าน่าจะเป็นต่อมน้ำลายอักเสบ จึงให้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางเส้นเลือด และดูแนวทางการรักษาต่อไป
อัปเดตอาการป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่คอมเมนต์กันมายังไม่ได้เป็นโอเคนะคะ วันนี้ก็ได้เข้ามา admit ที่โรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตรวจโดยอาจารย์ชาญยุทธนะคะ อาจารย์เก่งมากจริงๆเป็นคุณหมอ อี เอ็น ที ที่แบบเดินเข้าไปปุ๊บเนี่ยต่อมน้ำลายอักเสบแน่ๆอ้าปากดูปุ๊บที่คาดว่าน่าจะเป็นสาเหตุก็คือฟันผุอันล่างทั้งหมดเลย ข้างนี้จะบวมกว่า แล้วก็ข้างนี้ก็คือจะบวมเหมือนกันแต่บวมน้อยกว่า ขั้นตอนการรักษาโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือต้อง admit เพื่อที่จะให้ยาฆ่าเชื้อผ่านเส้นเลือดเนี่ยทุกแปดชั่วโมง ก็เลยจำเป็นต้อง admit ที่โรงพยาบาล โดยที่จะดูการตอบสนองต่อยาฆ่าเชื้อตัวนี้ว่าถ้าสองวันผ่านไปแล้วอาการดีขึ้นก็แสดงว่าร่างกายเราตอบสนองยาฆ่าเชื้อดี ไม่ต้องอยู่ต่อก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายตอบสนองไม่ดี แสดงว่าด้านในเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ผิดปกติมากกว่านี้ก็อาจจะนำไปเข้าเครื่อง ซี ที สแกน แล้วก็เช็คว่าอาจจะมีนิ่ว มีหนอง มีอะไรต่างๆข้างในหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยทำการแก้ไขรักษาในขั้นตอนต่อไป อ่ะทั้งหมดทั้งปวงก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็ขอโทษที่อาจจะไม่ได้ตอบ ดี เอ็ม ครบทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วงเลย แล้วก็เดี๋ยวถ้าแย้หายแล้วก็เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่ดีก็มีเพื่อนอีกคนนึงก็เป็นโรคเดียวกันกับแย้ในวันเดียวกันเลย ประมาณนั้นก็ชวนเพื่อนมานอนด้วยกันแล้วเรียบร้อย <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ มันคือโรคคางทูมอะแล้วจริงๆแล้วเราได้รับวัคซีนแต่เด็กแล้ว เราคิดว่าโรคนี้มันสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่มันยังมีอยู่ ข่าวดีค่ะทุกคน ตอนนี้แย้ก็ได้รับการปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องมะเร็งต่อมน้ำเหลืองก่อน ก็คือทำ ซี ที สแกน ฉีดสีที่เจ็บมาก ทำให้เราโล่งใจว่าโอเค มะเร็งเนี่ยเราไม่เป็นแน่นอน แล้วก็อาการของแย้เนี่ยมันคือต่อมน้ำลายอักเสบ ไม่ใช่ต่อมน้ำเหลืองอักเสบ ซึ่งเป็นต่อมน้ำลายอักเสบจากเชื้อไวรัสที่เรียกว่าโรคคางทูม ต่อมน้ำลายเราเนี่ยสามารถอักเสบได้มีสองแบบก็คืออย่างแรกแบคทีเรีย อย่างที่สองก็คือไวรัส ซึ่งแย้เนี่ยจั่วได้ไวรัสจ้ะ <laughs> ไวรัสก็คือติดต่อมาจากคนอื่นจากน้ำลาย กินข้าวช้อนเดียวกันกินอาหารโดนน้ำลายกันโดนสารคัดหลั่งกันก็ทำให้ติดได้นะคะ ส่วนแบคทีเรียเนี่ยก็จะอาจจะมาจากการที่ เราฟันผุหรือมีแผลในปากหรือเป็นสิวเป็นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยในบริเวณนั้นทำให้เกิดการติดชงติดเชื้อหรือในต่อมน้ำลายเราเนี่ยมีนิ่วไปอุดตันคือมันค่อนข้างเยอะแยะไม่ใช่หมออาจจะพูดไม่ละเอียดแต่อันเนี้ยเล่าให้ฟังคร่าวๆซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบคทีเรียเนี่ยมันจะค่อนข้างน่ากลัวมากและคนก็จะเจ็บปวดมากถ้าเป็นแบคทีเรียเพราะว่าแบคทีเรียมันอาจจะทำให้เกิดพวกหนองพวกฝีอะไรต่างๆในเนี้ยอ่ะซึ่งการรักษาก็คือต้องผ่าต้องดูดต้องเจาะออกอะไรประมาณนี้เออแต่ของแย้เนี่ยมันเป็นไวรัสก็คือเจอแต่เนื้อบวมๆเลยไม่มีหนองไม่มีอะไรเลยก็เลยรู้ว่าโอเคเนี่ยน่าจะไวรัสน่าจะเป็นมัมก็คือคางทูมซึ่งวิธีการรักษาก็คือการที่เรารักษาตามอาการพักผ่อนเยอะๆอยู่บ้านกินอะคอกเซียได้แต่ทั้งหมดทั้งปวงก็คือหาคุณหมอดีกว่าอ่ะโอเคขอบพระคุณมากๆที่ติดตามแล้วใครที่อยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็ทิ้งคำถามไว้ข้างล่างก็ได้เดี๋ยวจะ คิว แอนด์ เอ ให้นะคะ สวัสดีค่ะ
เอาเป็นว่าสรุปแล้วหญิงแย้เธอไม่ได้เป็นอะไรที่ร้ายแรง เป็นเพียงโรคคางทูมเท่านั้น แฟนๆที่ทราบข่าวต่างก็ส่งกำลังใจให้หญิงแย้แบบรัวๆ อีจันบันเทิงเองก็ขอให้หญิงแย้หายป่วยโดยเร็วนะคะ